สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ รอบรั้วเกษตรนนท์ รายการที่จะทำให้ทุกท่านรอบรู้ข่าวสาร ทันต่อสถานการณ์งานส่งเสริม วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเที่ยวชมงานคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ไตรมาสที่ 3 ค่ะ จัดขึ้นที่วัดต้นเชือก ตำบลบ้านใหม่ อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี ภายในงานจะประกอบด้วยกิจกรรมอะไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
นนทบุรีเปิดงานคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ไตรมาสที่ 3 วันที่ 23 มิถุนายน 2565 นายวิทยาชพานนท์ นายอำเภอบางใหญ่ เป็นประธานเปิดงานคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ไตรมาสที่ 3 โดยมีนายกเทศมนตรีตำบลบางใหญ่กล่าวต้อนรับ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านใหม่ กล่าวสรุปข้อมูลพื้นที่ตำบลบ้านใหม่ และนายพฤกษ์พรแสงพิรุณ ผู้แทนเกษตรจังหวัดนนทบุรีกล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของโครงการ เพื่อให้บริการแก่เกษตรกรในการแก้ไขปัญหาการผลิตด้านการเกษตรได้อย่างรวดเร็ว สอดคล้องกับความต้องการของเกษตรกร ซึ่งมีการบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานวิชาการ หน่วยงานส่งเสริม และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมพัฒนาฟื้นฟูเกษตรกรให้สามารถทำการผลิตทางการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน โดยเป็นการปฏิบัติงานในเชิงรุก ทำให้เกษตรกรในพื้นที่เป้าหมายที่มีปัญหาได้รับการบริการทางการเกษตร เช่น การวิเคราะห์ดิน การวินิจฉัยโรคพืช โรคสัตว์ โรคสัตว์น้ำ รวมถึงการถ่ายทอดเทคโนโลยีและการฝึกอบรมความรู้ การเกษตรเสริมเพิ่มเติมควบคู่กันไป ภายในงานประกอบด้วย นิทรรศการด้านการเกษตร การฝึกอบรมอาชีพด้านการเกษตร และเปิดให้บริการคลินิกดังนี้ คลินิกพืช คลินิกดิน คลินิกปศุสัตว์ คลินิกประมง คลินิกชลประทาน คลินิกสหกรณ์ คลินิกบัญชี และคลินิกอื่นๆ นอกจากนี้ มีหน่วยงานจิตอาสา 904 เข้าร่วมบอกประสบการณ์จิตอาสาให้แก่เยาวชน และประชาชนในงานได้รับฟัง รวมทั้งภาครัฐภาคเอกชน ที่ได้ให้การสนับสนุนอาหารว่างและเครื่องดื่มในการจัดงานดังกล่าว